เอาละฮะวันนี้เรามีนัดกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเรากำลังจะไปรับขออุบไว้ก่อนนะว่าเป็นใคร
ใบ้ให้สั้นๆเรียกว่านักรัก
คนที่เรากำลังจะไปรับนี่คือมีฉายาสั้นๆว่านักรักเรามีนัดกับเขาที่หัวลำโพงนะฮะที่โรงแรมแห่งหนึ่งแต่แด มสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ7 โมงแล้วนะฮะซึ่งเรามีนัดกันว่าเราจะไปนัด ที่หัวลำโพงนะตอน7 โมงเราจะถึงที่นั่นแต่ว่าตอนนี้7 โมงแล้วเฮียโจยังไม่ลงมาจากคอนโดเลยนะฮะผมนัดกับโจไว้6 โมงนะฮะประมาณ6 โมงครึ่งตอนนี้ประมาณ7 โมงนะฮะเรายังไม่ได้ไปไหนกันเลยฮะโทรมาบอกว่ามันกำลังลงมาแล้วนะแต่ลงมาของมันนี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตึกใบหยกหรือเปล่านะฮะรีบนานเหลือเกินเอาละฮะวันนี้เรามีนัดกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเรากำลังจะไปรับขออุบไว้ก่อนนะว่าเป็นใคร
ใบ้ให้สั้นๆเรียกว่านักรัก
คนที่เรากำลังจะไปรับนี่คือมีฉายาสั้นๆว่านักรักเรามีนัดกับเขาที่หัวลำโพงนะฮะที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่โรงแรมว่าสยามเซ็นเตอร์นะฮะเป็นที่กักตัวของคนที่สุ่มเสี่ยงการติดเชื้อโควิดนะฮะนะเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าจะเป็นใคร
ไปดีกว่า สวัสดีครับ ก่อนหน่อยเพื่อน มีใคร
เฮ้ย
โอ้คิดถึงว่าเที่ยวจะออกมาแล้วเนี่ย
คิดถึงว่ากูเห็นมึงตั้งนานแล้วแต่กูคิดว่ามึงรอตรวจอะไรสักอย่าง
ไม่หรอ
เอ้าเหรอ
ผมคิดถึงสัส
กูก็ยืนรอมึงอยู่
สวัสดีครับ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
อ๋อเมื่อกี้ถ่ายอยู่เหรอ
ไม่ได้ถ่าย
อ๋อ
วางกล้องไว้เฉยๆกลับมารอบนี้ว่าจะประมาณกี่คน
โห กูโคตรเหี้ย เดี๋ยวมึงรู้เองอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันนิสัยแบบหนุ่มคาสโนว่าไงเพื่อนแบงค์มาถึงทั้งทีอยากไปไหนอ่ะ
ใช่ เออไปได้หมดอ่ะ
อยากไปหาผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่เขาอยากอยู่กับเพื่อนครับ
ตอนนี้เราก็มารับไอ้แบงค์เรียบร้อยแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างแบงค์กับการกักตัว14 วัน
ทรมานครับบอกเลยว่าคนที่คิดจะมาไทยนะครับไม่มีธุระสำคัญที่จะต้องกลับนะอย่ากลับครับ
เล่าให้ฟังหน่อย
เหมือนขังเดี่ยว VIP ครับ
แต่ก็ดี
กินข้าวเป็นเวลาครับ
ก็อยู่ดีใช่ไหม
อยู่ดีครับแต่เบื่อครับมีแอร์
อยู่ดีอยู่ดีแต่เบื่อ
มีน้ำอุ่นให้ใช้มีทีวีมี Wi-Fi แต่ยังไงก็เบื่อคุณจินตนาการว่าคุณอยู่ในห้องคนเดียว14วันไม่ได้ออกไปไหนลองจินตนาการดู
ถึงไทยนี่มึงอยากไปไหนที่สุด
อ๋ออยากอยู่ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนและครอบครัว
จริงเหรอ
ครับ
แต่เมื่อกี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้กูถ่ายไปเลยขอไปหมดเลยนะ
มันเป็นไงกันวะ
ไม่มีอะไรไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เอาว่าเป็นฟาร์มลับ
อ๋อ
หลังจากมึงเหยียบเท้าเข้าถึงไทยเนี่ยมึงคิดถึงอะไรมากที่สุด
คิดถึงพ่อครับและอาหารไทยครับและวัฒนธรรมไทยของเรา คิดถึงมากๆเลยครับคิดถึงเพื่อนโจ คิดถึงเพื่อนโอ๊ต
แล้วสถานการณ์ที่นู่นเป็นไงบ้างวะแบงค์
สถานการณ์ที่นั่นก็เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะ
จะใส่แมสทำไมเนี่ย
วัคซีนเนี่ยมันออกมันมีวัคซีนแล้วไงตอนนี้เขาทยอย
ไทยก็มีวัคซีนแล้วนะแต่แค่
ฉีดแล้ว
กูอยากถามแทนคนที่แบบอยากทำงานที่ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามึงเป็นคนที่แบบทำงานอยู่ที่นู่นเนี่ยมึงทำงานอะไรวะแบงค์
ทำงานอยู่ร้านอาหารครับก็คอยอยู่เด็กเสิร์ฟหน้าบ้านอยู่ร้านอาหารไทยครับ
เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วใครเป็นตัวตบ What the fuck มึงได้วันละเท่าไหร่วะเป็นวันหรือว่าเป็นรายเดือน
เป็นอาทิตย์เขาจ่ายเป็นรายอาทิตย์ครับ
รายอาทิตย์
มา paycheck เป็น paycheck
เดี๋ยวข้ามสะพาน แล้วเลี้ยวซ้าย
อาทิตย์หนึ่งมึงเคยแบบได้เยอะสุดเท่าไหร่วะ
ไปได้มากสุดก็800กว่าเหรียญนะต่ออาทิตย์ทำงาน6วันนะทำงานหนักนะ800เหรียญคูณ30อ่ะคณิตคิดไวอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาหยิบเครื่องคิดเลขสิอีสัตว์
วันหนึ่ง 800อาทิตย์ละ800เหรียญนะฮะ
ปกติได้ประมาณ700ก็โอเคก็ไม่แย่700ฝ่า
อยู่
21,000อ่ะถ้าขั้นต่ำ ต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์
อือฮึแต่อย่าลืมว่ามีค่าใช้จ่ายนะแล้วก็มี
ถ้ากินให้อยู่
เออใช่
แล้วมึงใช้อาทิตย์หนึ่งประมาณเท่าไหร่วะแบบรวมแบบค่ากินค่าอยู่อะไรเงี้ย
ร้านอาหารดีอย่างหนึ่งกินข้าวกับทางร้านอาหารได้ไงเรากินฟรี
เอออยากไปกินอาหาร
เออ
อ๋อมึงกิน
อเมริกาว่ะ
คือถ้า
ฟรีทำร้านอาหารไทยอยู่ในอเมริกาอยู่เมืองอะไรวะ
อยู่ร้านอาหารไทยใช่ ไอโอวาย้ายไปอยู่ไอโอวาจริงๆอะที่ไอโอวาชอบชอบเพราะตอนอยู่ชิคาโกมันเป็นเมืองใหญ่ไงมัน
เออว่าชอบไหมมึงชอบบรรยากาศการเป็นอยู่ไหม
ชอบ
เป็นเหมือนกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเมืองวุ่นวายเข้าใจไหมคนเข้ามาทำงานแต่แบบอยู่ไอโอวามันเป็นเมืองแบบบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นนอกเมือง
เอา อืม
สบายสบาย
แบบ
ชอบฝรั่งบ้านนอกอะไรเงี้ย
ก็เดินทาง ด้วยรถอย่างเดียวไม่มีรถไฟไม่มีรถบัสรถเมล์
อืม
อืม
อะไรเงี้ยไม่มีเราก็จะใช้การขับรถเดียวที่ลำบากในไอโอวาคือมันหนาวมากคือมันหนาวชิคาโก้นิดนึงด้วย
หนาวกว่าชิคาโก้อีกเหรอ
ใช่แล้วหิมะมันเยอะเวลาหิมะตกเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องหยุดงานเลย
เฮียชิคาโก้กูว่าหนาวแล้วนะ
อืม
ใช่เพราะไม่มีรถกวาดหิมะเหมือนเมืองใหญ่
ความเป็นอยู่เนี่ยอยู่อเมริกากับอยู่ไทยมึงชอบอยู่ไหนมากกว่ากัน
ชอบอยู่อเมริกาครับจะเล่าเรื่องนี้
ถ้าอยู่อเมริกาไม่มี
อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง เพราะเราทำแต่งาน อันนี้ยอมรับครับเราก็จะมีปัดๆบ้าง
กูว่าหลายคนคงสงสัยว่าแบบไปอยู่นู่นนานมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่มีแฟนเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอวะ
ต้อง
ผู้หญิงฝรั่งเขาไม่ชอบคนเอเชียเหรอ
จริงๆอ่ะมันมีได้แต่เราอ่ะไม่มีสังคมขนาดนั้นเราไม่ได้ไปเรียนใช่เราทำแต่งานเราก็เจอสังคมแต่เดิมๆใช่เราไม่ได้ออกไปไหนไง
อ๋อ
พอเราทำงาน6 วันมันเหนื่อยมันมีเวลาหยุดแค่1 วันเราก็อยากจะพักผ่อน
อ๋อซ้ายพ่อมึงไงเฮียมึงชี้ขวาบอกกูซ้าย
กับตัวเอง พอแล้ว
เออขวาขวา
เฮีย
โทษทีโทษทีเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
อืมอ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะข้อดีของการอยู่อเมริกาก็คือเราโตขึ้นเยอะอ่ะคือทุก
ก็แบบ
อืม
คนที่นั่นอ่ะต้องขยันทำงาน
อืม
ดิ้นรนใช่ขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจอยู่ไม่ได้อเมริกา
ก็ไม่มีแดกอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่ว่ามึงจะอยู่ไหนอ่ะเออ
ไม่ว่าจะที่ไหนอะทุกที่แหละ
ถ้ามึงขี้เกียจ
อืม
ใช่เพราะเรา
มึงก็ไม่มีแดก
แต่คนอเมริกาทำงานกันหนักนะเขาสู้ชีวิตกันเขาทำงานกันตั้งแต่เด็กมันแตกต่างกัน
อืมใช่
เราโตมากับสังคมที่แบบว่าพูดตรงๆเราไม่ได้แบบเราไม่ได้รวยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบสังคมเราก็มันก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเราแบบไม่ใช่แบบไม่มีจะแดกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าโตมาเพื่อนเราสังเกตไหมล่ะ
ก็พอมีพอกิน
แต่ในสัง
พอมีพอกินใช่
ลองสังเกตดูในสังคมคนไทยอ่ะ
ก็คือแบบว่าเรา
ถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ยถ้าเราทำงานอ่ะเราจะเป็นความรู้สึกเราจะเขินนะจะอายนะ
กำลังจะเท้าความว่าแบบว่าเพื่อนเราแต่ละคนเงี้ยคือต้องจบมหาลัยทำงานก่อนเพราะถ้าเราสมมติเราทำงานในวัยเรียนก็จะโดนล้อโอ้โหที่บ้านมึงจนอะไรเงี้ยมันคือมันการแบบ
เออ
คือการที่การกดดันเราอ่ะใช่ไหมไอ้เหี้ยมันอายเพื่อนอะไรเงี้ยมันคือมันเป็นความคิดที่ผิดๆอ่ะเหี้ยตอนอยู่อเมริกามันเปลี่ยนความคิดไปเลย
อืม ใช่เป็นชุดความคิดที่ผิดอะ
ใช่คือไปเห็นอย่างเงี้ยเด็ก17เด็ก16ทำงานกันแล้ว
ทำงานหมดแล้ว
ใช่เขาหาเงินกินเองเหี้ยเขามีความสุขไม่ต้องขอเงินพ่อแม่เขามีความสุขมากกับการได้ทำงานหาเงินเองเขามีความสุขมากๆเหี้ยแต่คนไทยไม่ใช่ไงเราโตแบบว่าไอ้เหี้ยโอ้โหมึงทำงานเหี้ยเราโตมาเหี้ยเราปลูกฝังว่าเรียนมหาลัยให้จบก่อนแล้วค่อยไปทำงาน
ใช่ แล้วค่อยทำงาน
ถูกไหม
ใช่
สังคมเรามัน
แต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะอาจจะเป็นแค่ช่วงความคิดของเราในวัยในตอนนั้นด้วย
ใช่
ถูกเราก็แบบว่า
มันเป็นช่วงสังคมที่แบบระแวกความเป็นอยู่ด้วยแหละ
ใช่
ใช่
ความเป็นอยู่ระแวกแบบ
เราโตมากับความสุขปาร์ตี้เราเที่ยว
เรา เราปาร์ตี้เราไม่ได้ทำงานอะไรประมาณนี้เรา
ก่อนอายุอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
เที่ยว
เราเที่ยวผับเที่ยวบาร์ตั้งแต่ก่อนอายุกันแล้วอ่ะวัยเราก็อยากจะสนุกอย่างเดียวใครจะอยากทำงานให้เห็นเพื่อนเที่ยวมันก็เที่ยวกันแหละ
ใช่ เดี๋ยวซ้ายนะ
เลี้ยวซ้ายเหี้ยอะไรขวายันแม่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นี่ก็โตจนจะ30อยู่แล้วซ้ายฝาไม่รู้
เฮ้ยตรงไปก็ได้โอ๊ต
เนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยมันคุยกับกูอย่างเงี้ยทั้งตลอดทางไงแป๊บมึงคิดดูแล้วกัน เดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวตรงเดี๋ยวยูเทิร์นไหนเหี้ย
ข้อดีก็คืออเมริกาชีวิตมันดีแค่แบบว่าสังคมเพื่อนอย่างเงี้ยเราคิดถึงเพราะแบบว่ามันไม่มีเพื่อนที่แบบว่า
สีสีอ่ะ
เห มือนพวกมึงอะไรเงี้ยยอมรับ
แต่ถ้าถามว่าอยู่อเมริกามันทำงานหนักแต่มันได้ค่าตอบแทนแล้วมัน
ใช่มันทำงาน
ความเป็นอยู่มันดีกว่าอยู่เมืองไทยอ่ะไอ้เหี้ยอยู่เมืองไทยยันแม่งมึงทำงานหนักแค่ไหนมึงออกเดินทางก่อนมึงจะถึงบ้านก่อนมึงจะถึงที่ทำงานนี่เหี้ยรถติดชิบหายไอ้แม่พูดแล้วของขึ้น
ใช่ ถูกต้องแล้วคืออีกอย่างนึงอะ แล้วกูจะบอกทริคอย่างหนึ่ง
ข้าวหน้าเป็ดอร่อยจัดตอนนี้อร่อยมากอร่อยจริงๆ
นี่เราจะไปกินข้าวหน้าเป็ดที่ไหนเนี่ยเจ้าดังแถวไหนเนี่ยโจ
เจ้าดัง ราชวัตรเขาเรียกตลาดราชวัตร
ตลาดราชวัตร
เฮ้ยโหแจ้งเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะครับมื้อเช้า
มื้อเช้าของเรากันนะครับ โวย เป็นไงบ้างครับคิดถึงชาติและคนไทยอาหารไทยไหมฮะ
คนเห็น
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
รับกราบสวัสดีอีกทีนะครับ
กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการหลังจากที่เราไปรับไปแบงค์กลับมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่เรียบร้อย
ครับผม
ขอรีวิวร้านข้าวหน้าเป็ดหน่อย
โหสุดยอดครับเราไปกินที่ไหนนะแนะนำไปหัวโจ
ไปกินที่
อะไรราชวงศ์
ราชวัตร ไปกินที่ราชวัตรนะครับผม ไปกินราชวัตร
อ๋อราชวัตรโอ้โห
อย่าไปราชวงศ์เลยเดี๋ยว
เราอยากไปเจ้าสัวไปแล้ว
ถ้าไปทางนี้มันจะอยู่ได้ไม่นาน
ไม่อยู่ได้ไม่นานแล้วเวลาเนี้ย
ทางอื่นดีกว่า
โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวอยู่โรงแรมมาครบ 14 วัน
เป็นไงบ้างอ่ะ
เป็นไงบ้างวะ
เป็นไงบ้าง
บอกเลยครับเนี่ยว่าอย่างแรกเลยนะ motherfucking เบื่อ
เบื่อจัดอย่างเงี้ย
เบื่อมากๆครับทุกคนก็คือเราอยู่แต่ในห้องอะเหมือนโดนขังเดี่ยว 14 วันออกไปไหนไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
ไปได้ไกลมากสุดก็คือหน้าห้องประตูยื่นมือออกมาได้แค่ครึ่งเดียว
แค่นั้นนะ
ใช่หยิบอาหารเข้ามาในห้อง
ก็คือเขาจะมีคนส่งอาหารแล้วเราก็จะไปหยิบอาหาร
ใช่ จะมีโต๊ะไม้อยู่หน้าห้องใช่ไหมเขาจะมาวางตรงนั้นแล้วเราก็แค่ยื่นมือออกไปหน้า
อ๋อ อ๋อแค่นั้น
ครับ
นอกนั้นอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
ฮะก็
มี แค่โต๊ะคนใต้ใช่ไหมอยู่ในห้อง
อะไรวะ
โต๊ะไม้
โต๊ะจีน
อันนี้ไม่ได้นัดกัน ไม่ได้นัดกันเลยจึงออกมาผิดล็อกแบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ถือว่าโละไปไม่เป็นไรถือว่าโละ
ตอนนี้
ที่กักตัวหลังจากมาถึงประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไง
ความเป็นอยู่เวลานอนอะไรเงี้ยสบายไหมถือว่าเป็นห้องที่สบายไหม
ต้องเท้าเก่าก็มันเคยเป็นโรงแรม3 ดาวเก่า Bangkok Center เป็นอยู่แถวหัวลำโพง
เออ โรงแรมเป็นไง
ใช่ใช่
ก็คือทางรัฐบาลอ่ะเขาเหมือนเขาซื้อโรงแรมเลยเหมือนเหมาโรงแรมเลยปิดเลยก็คือโรงแรมนั้นอ่ะก็คือไม่ได้เปิดปกติปิดสำหรับพวกที่แบบมากักตัวโดยเฉพาะ
อ๋อ สำหรับพวกที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย
ถูก ใช่เขามากักตัวใช่ก็คือเหมือนเหมาโรงแรมเลย
อ่า
เหมากักตัวไปเลย
ก็คือ โอ้โหโควิด
แล้วเวลากินอาหารนะ
นะ
เวลากินสั่งอาหารอะไรเงี้ยมึงต้องเสียตังค์ไหมเวลากินอาหาร
ไม่เสียก็คือที่แบงค์มาแบงค์เลือกจองแบบว่าอยู่กับรัฐบาลก็คือรวมกับค่าที่พักค่ากิน14วัน
อ๋อ
รวมมาในตั๋วเครื่องบินเลยหรือว่ารวมอ๋อ
ถูกรวมกับตั๋วเครื่องบินมาเลยถูกต้องถูกต้อง
แล้วถ้าสมมุติคนที่แบบไม่อยากแบบอยู่ในความดูแลของรัฐบาลอะได้ไหม
อ่ะก็สามารถจ่ายเอกชนได้ใช่ใช่
อ่ะ
อ๋อ
แต่ก็ต้องเลือกโรงแรมเองดีลกับโรงแรมเอง
อ๋อต้องไปดำเนินการเอง
ถูกต้อง
เอาแล้วอย่างนี้สมมติว่าถ้าเราไม่ได้ดำเนินการอะเขามีมาตรการติดตามนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็คือต้องมีใบยืนยันก่อนว่าคุณมีโรงแรมจองโรงแรมไว้แล้วนะดีลกับโรงแรมไว้แล้ว 14วันนะ
อ๋อ ต้องเป็นโรงแรมอย่างเดียวถูกไหม
ต้องเป็นโรงแรมครับต้องเป็นโรงแรมแล้วเขาจะมีอาหาร
อืม
3มื้อ
อ่
อืม
มื้อแรกเป็น 8 โมงมื้อ
า
อืม
เที่ยงเป็นก็เที่ยงตาม
เออก็เนี่ย
อ่า
ก็มื้อเย็นเป็น5
เออ
โมงเย็น
แค่นั้น
3เวลาทุกวัน
แล้วถ้าตอนคืนคนหิวอะกูหิวตอนกูชอบหิวตอนกลางคืนทำไงอะ
เออ ไม่หิวเหรอ
ตอนกลางคืนเราสามารถสั่งได้แต่คือก็คือรอบเช้าสุดก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมาส่งเป็นเวลาก็คือจะสั่งก็คือต้องสั่งก่อน5
สั่งได้ไหม อ๋อ
โมงเย็นสั่งโรงแรมแต่อาหารค่อนข้างจะราคาแพงนะ
แพงเหรอ
ไข่เจียวหมูสับหรือไข่เจียวกุ้งสับอย่างเงี้ยก็ 80 ถึง
อืม
100
อืมราคาก็โรงแรม
ก็ขูดกันรั่ว
เจอผีบ้างไหม
ไม่เจอไม่เจอครับ
ไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอไม่เจอ
ถ้าสมมุติว่าเจอผีตั้งแต่วันที่สองทำไงวะ
ทรมานไม่ไหวแล้วเขาก็อยู่คนเดียวถ้ามาแบบเป็นคนแบบเนี้ยยังโอเคแต่ถ้ามาแบบไอโจก็ไม่เอา
เออ กูสิงเลยนะ เฮ้ย เออาแล้วกูสิงเข้าไปเลยนะ
สิงผี
สิงคนเนี่ยนะ เห็นอ่อนๆยังเข้าไปสิงเลยนะอ่อนๆยังไม่พ้นม.5 ม.6 เหี้ยโคตรน่ากลัว
ชอบอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าทุกเช้าตื่นมาต้องส่งเขาให้ตรวจอุณหภูมิ
แล้วก็แล้ว
ต้องอะไรอ๋อ
ร่างกาย ไม่ใช่ตรวจอุณหภูมิ
เอากูรู้ว่าเป็นต้นไม้ใส่กูคิดว่าทาละออนทุกเช้าไอ้เหี้ย
คือต้องวัดอุณหภูมิให้กับทาง
ผ่านจักรแร้
อ๋อ
แพทย์เขาอยู่ตลอดเวลา
ใช่ส่งไปทางไลน์ว่าบอกว่าอุณหภูมิเราเท่าไหร่เรามีอาการอะไรไหม
อ๋อ แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าส่งมาทางอะไร
ก็คือเขาเป็น
มี ไลน์กรุ๊ป
ทางรัฐบาลใช่มีไลน์กรุ๊ป
อ๋อ
อ๋อมาอะไรกรุ๊ปก็สมมติของใช้หมดอ่ะ
สั่งได้แต่คือ
สบู
หรือ
่
อ่ะพวกนี้ได้ก็คือแต่
อะไรพวกเนี้ย
ของมีดคมอ่ะไม่ได้เลยกูดูหนวดกูอยู่สภาพเก่งหน่อยกูจะทาซันนะเนี่ย
อ๋อไม่โกนหนวดอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เขากลัวแบบว่าการแบบฆ่าตัวตาย ซึมเศร้าอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
เหล้าบุหรี่ก็ไม่ได้สุราแอลกอฮอล์ห้ามหมด
ห้ามหมดเลยใช่รู้สึกว่าชอบที่ไหนมากกว่ากันไทยกับ
อ้าวหมดเลย
ชอบสองที่ครับเพราะอเมริกาคือแหล่งที่ทำงานแบงค์คือแหล่งหารายได้ของแบงค์ไง
อเมริกา
อธิบายให้คนดูทางบ้านเขาได้ฟังหน่อยว่าการเป็นอยู่การใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานที่
ก็คือที่แบงค์ไปแบงค์ได้ไปเรียนไงแบงค์ไปอยู่กับครอบครัวย้ายแบบไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลย
อเมริกาเป็นไง
อืม
ก็คือไปทำงานเลยก็คือแบบใช้ชีวิตแบบเก็บเงินแต่คือไทยก็คือยังไงก็เป็นบ้านเราอยู่แล้วประเทศไทยใช่ไหมบ้านเกิดเรากลับมาก็มีความสุขเรามีเพื่อนมีครอบครัวแต่ครอบครัวแบงค์ก็อยู่นู่นแหละแต่ก็แบบว่าเราไม่ได้มีสังคมมากเหมือนที่ไทยไง
อ่า อ่า อืมก็จะเหงาเหงาหน่อย
ที่ไทยก็น้องๆนุ่งๆเยอะ
ครับก็เหงาเหงา เหงาทั้งกายและใจ
ยังไงกันวะเราได้
<laughs> ก็เหงาทั้งกายและใจอะแหละใจมันไม่เบิกบานไงไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เจอครอบครัว
อ๋อ
อ่อยมาเรื่อย
อ่อยมาเรื่อย
ปล่อยออกมาเรื่อยไม่
โอ้
ปล่อยออกมาเรื่อยตัวเนี้ย
ย
แล้วอย่างแรกที่มึงถึงไทยเนี่ยมึงนึกถึงอะไรก่อนเลยอย่างแรก
เออ นึกถึงอะไร
นึกถึงอ๋อก็นึกถึงอาหารก่อนเลยนะอย่างแรกอาหารไทย
แตกต่างกับอาหารที่นู่นยังไง
คือรสอาหารรสชาติไทยมันหลากหลายมันก็รู้ใช่ไหมเรามีทั้งภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือรสชาติมันจัดจ้านอะแต่ของ
ลาบไทยไหม
มึงคุยกับกูแทนได้ไหม
อันนี้คัดออก
กูถาม แต่ไม่อยากคุยกับมึงแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจเบรกนะแต่ เออพอ
คือมันแตกต่างคืออาหารพวกอเมริกันหรือสไตล์แบบพวกยุโรปหรืออะไรเนี่ยมันจะอาหาร plain ๆไงแบบว่ารสชาติไปทางเดียวกัน
อ่า
แบบว่าค่อนข้างเลี่ยน
ที่ไปทำเนี่ยไปอยู่ตอนนี้ไปอยู่เมืองไหนอ้าวชี้แจง
เมืองนอก
เมืองนอกโอเคนะครับต่างประเทศนะครับต่างประเทศนั่นเองนะครับ
โอ้โห
ใช่พอดี
อยู่ไอโอวาครับจริงๆแบงค์อยู่ชิคาโกแต่ย้าย
ว้า
มึงจะตื่นเต้นทำไมเนี่ยมึงรู้อยู่แล้ว
เอาวะ ว้าไอ้โอ้วะ
อย่าไปเล่นอย่าไป
มึงดูแลมันบ้างนะ
มีอะไรอย่าไปเล่นเวอื่นอย่าพยายามเล่นเวอื่นอย่าไป
อย่าไปชี้เนี่ย
อย่าไปฉีก อย่าไปฉีกมากบางที
อย่าไปฉีก
เล่นแบบ พื้น
ก็ตอนนี้ก็ละย้าย
มึงแหวกอะไรไหม
ถ้าคุณ
เออนั่นเลย
ก็ตอนนี้ก็ย้ายอยู่ไอโอวาเมืองซีดาราพิษ
อ๋อเหมือนบางกอกน้อย
มันเป็นเมืองเล็กๆครับเดี๋ ยวติดภาพไปให้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหนั่นอาชญากรเยอะมากเลยนะ
โอ้ยก็รู้อยู่ว่าโซนจรัญน่ะของแรง
โอ้โห
พอมาถึงไทยแล้วเนี่ยมีภาพอะไรเข้ามาในหัวไหม
ก็พยายามคิดว่าแบบว่ามันจะเหมือนรอบที่แล้วที่กลับมาไหมคือแบบว่าประเทศเราจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนกรุงเทพเมืองมหานครของเราอ่ะใช่ไหมกรุงเทพเมืองมหานครของเรา
อ่า ปีกว่านะที่แบงค์ไม่ได้กลับไทยอ่ะ
ปี4 เดือนนะครบ4 เดือนแล้วใช่
ปี 4 เดือน เก็บไปกี่คนใช่ไหม
ไม่มีก็อยู่แต่กับเพื่อนกับพ้องจำได้ไหมจำได้หน่อยเด็
อ๋อ จริงเหรอ
จำหน่อยจำหน่อยเด็
อ๋อ
นึกออกบ้างไหม
จำได้ว่า
ไม่พูดคัดออกนะเราไปกินข้าวซอยตรงนั้นติดมาก
อ๋อ อ๋อ
ที่กรุงเทพทำไม่ถึงเครื่องแกง
อ๋อไปกินข้าว
ต้องไปกินถึงที่
กินข้าวอ๋อ
แล้วเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งอ่ะค่าตอบแทนในการทำงาน
ครับ
ที่อเมริกาได้เท่าไหร่ชี้แจงไป
โอเค ต่ออาทิตย์มันไม่ต่ออาทิตย์คือมันเป็น paycheck เช็คกระจายทุกอาทิตย์ก็คืออย่างต่ำมาได้มันขึ้นอยู่ว่าทิปเท่าไหร่ด้วย
อ่า อ่ะ อ๋อ
อ๋อ
ใช่แต่อย่างต่ำมาได้แน่นอนก็คือ700เหรียญต่ออาทิตย์ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 21,000 อาทิตย์หนึ่งก็อย่างต่ำก็คือ 18,000 ถึง 24,000 มีแน่
แต่คนที่นู่นประเพณีคนที่นู่นคือหมายถึงว่าหลังจากกินเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเขาจะต้องให้ทิป
ครับ ใช่ส่วนมากใช่เดี๋ยวนี้ก็เขาก็ไม่ค่อยนิยมทิปเท่าไหร่แต่ก็ส่วนน้อยแต่คนอเมริกาใช่เขาให้ทิปกันงานบริการทุกอย่างอ่ะคือต้องให้ทิปนั่นคือธรรมเนียมของเขา
ใช่ไหม แล้วของไทยอ่ะ
วัฒนธรรมโอ้ทำยังกระโปงฉีกยังไม่ได้เหี้ยเลย จะบอกทริคอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราทำงานเนี่ยเรารู้การงานเรานอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาน้อยครบ
ดีเลย
7-8 ชั่วโมงเนี่ยยังไงก็ไม่มีเหนื่อยใช่
กูว่านะอเมริกาไม่มีกระท่อมไม่กิน
อเมริกาไม่มีกระท่อมให้กิน
สรุปแล้วเดือนหนึ่ง4 อาทิตย์ก็ได้อยู่ประมาณ60,000กว่า
ตกเลขปะเนี่ย
นั่นแหละดิ
ประกัน 70,000 80,000
คือแบบนอนๆเลยนะคือแบบมาตรฐานเลยนี่ไม่รวมทิปถูกไหม
เฮียใช่เหรอ
ถูกใช่
แบบนี้ไม่รวมทิปแล้วมันเคยได้ทิปนะอาทิตย์หนึ่งแบบวันหนึ่งอย่างเงี้ยได้เคยได้
โต
ก็คือสถิติ
เท่าไหร่
สูงสุดอะเท่าไหร่
ที่กูทำมาอันนี้ไม่อย่าหาว่าขิง
อ่า
อย่าหาว่าขิง
เอาไปแค่ขาตะไคร้พอไปขายไปได้เท่าไหร่
ครับ กูทำสถิติสูงสุดทิปเยอะที่สุดในร้าน$100
อืม เย็ดแม่
$100
ต่อหนึ่งโต๊ะคนเดียว
เท่ากับ 30,000ถูกไหม
3,000 โอ้โห
3,000 สิไอ้เหี้ยมันจะไปเยอะมึงเยอะไปไอ้บ้า
นี่มันจะ ข้าวแดก 3,000 มันทิป 30,000 เหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
จะติ๊บอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่ได้มุกนะเหี้ยนี่สมองล้วนๆ
พ่อมึงติ๊บเหมือนซื้อร้านเลยไอ้เหี้ย
นี่
ติ๊บเหมือนซื้อโต๊ะ
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าทิปต้องหารกันหารกับเด็กหน้าบ้านทุกคน
อ๋อหารเฉลี่ยกัน
ใช่ถ้าคน ใช่ถ้าคนน้อยยิ่งได้เยอะ
สมมติว่าหอพักกับที่ทำงานอยู่อีกที่หนึ่งเลยเขาจะไปกันยังไงส่วนมาก
ขับรถครับเพราะมันเป็นเมืองเล็กๆมันไม่เหมือนเมืองใหญ่แบบชิคาโก้จะเป็นเหมือนกรุงเทพบ้านเราสะดวกไม่มี
อ่า มี วินมอเตอร์ไซค์ไหมมีวินมอเตอร์ไซค์ไหม
เพราะประเทศบ้านเขาหนาวใช่
อ๋อประเทศไทยร้อนนะเพื่อนผมยังแต่งตัวหนาวได้เลยนะ
ธรรมดาก็จ้าบหลายสไตล์โอเคมาเยอะ
เขาเรียกว่าคนคูลูกพระอาทิตย์
เหมือนเซนสยากับพระอาทิตย์ไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
เออผมสีกัน
สีกัน
สนิทกันเลยว่างั้น
เออออกไปทีไรท่วมทุกวัน
ถึงเหงื่อ
เหงื่อเนี่ยแหละไอ้เหี้ย คุย
แต่งได้ไงแต่งได้ไงวะถามจริง
ไม่เข้าใจกันท่วมเลยก็ชิวๆเหมือน
มีเคล็ดลับยังไง
feel นิวยอร์กเดินปกติ
ปกตินะบอกเราสำหรับคนที่แบบอยากแต่งตัวแต่กลัวร้อน
แต่งตัวอย่ากลัวร้อนผมบอกก่อนเลยแต่งไปเลยอยากแต่งแต่งไป แต่งอะไรเรื่องมึง
บางคนเขาไม่กล้าแต่งเพราะว่าแบบเวลาแต่งคนเยอะๆแล้วคนชอบมองมึงไม่โดนมองเหรอวะ
มองเหรอวะก็มองนะกูก็เฉยๆว่ะสำหรับกู
no สน no care no care ก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นแหละใช่ไหม
คนอื่นแต่งเต็มมากูมีเยอะเลย
ไฟมีฟ้าเดี๋ยวมันคายยัง
เออ
อ๋อเดี๋ยวไป
มีเมฆอยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนนะครับรอบนี้เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปให้ได้ดีที่สุดนะครับคิดถึงทุกคนมากๆแล้วคิดถึงเพื่อนๆด้วย
ให้เพื่อนๆเหรอ
คิดถึงเพื่อนสิเนาะคิดถึงเพื่อน แล้วก็แชร์ซับใจด้วย
อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม